สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหญิงก็จะพาไป ชิมอาหารกันที่อยุธยานะคะ หลังจากที่เราทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ปล่อยรถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา5โมงเย็นแล้ว5โมงเย็นเราจะไปถึงอยุธยากันกี่โมง แล้วก็เราก็จะไปชิมอาหารกันนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราเอารถ อะไรคะ
แองอ่อน
Accord <laughs> รถ
สีดำ
Accord สีดำ อันนี้ต้องบอกว่าคันนี้นี่เป็น สภาพป้ายแดงเลย เพราะว่าไมล์เนี่ยตอนนี้ใช้ไปเพียงแค่ประมาณ 7,000 กิโลเท่านั้นนะคะคุณลูกค้า ขับดีมาก นิ่มมาก กลิ่นใหม่ยังหอมๆอยู่เลยนะคะ ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวเรา แวะเข้ามาดูที่ร้านกันได้เลยนะคะ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวหญิงจะ นำ Accord คันสภาพป้ายแดงคันนี้ไปเที่ยวกันก่อนนะคะ เดี๋ยวไปดูว่าวันนี้จะสั่งอะไรกินกันบ้างนะคะ ตามไปพร้อมกันเลยค่ะ
Do you have a moment? And this very second, I know you feel the beat. Do you feel the rhythm all the way? Can you see the vision? Everything in this world will be okay. Can we be together all the way? I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you. I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you. Nights in California, fly, passing homes, yeah, right by sunset colored skies. Chilling by the ocean, driving up the mountain, soaked in the endless beauty, all of you. You know it feels alright, alright, alright. Yeah.
Can you see the vision? Everything in this world will be okay. Can we be together all the way? I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you. I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you. Nights in California, fly passing homes, yeah, right by sunset colored sky. Chilling by the ocean, driving up the mountain, soaked in the endless beauty, all of you. You know it feels alright, alright, alright. Tonight, all tonight, yeah.
วันนี้กินไปทั้งหมด 1,000 บาทนะคะ
เอ็มว่าเอ็มมา
มันบอกว่ามันเป็นแมว ใช่ปะ ชื่ออะไร หน้าโดนแสงแบบน่ากลัวมาก อันนี้ร้านอะไรนะจี้ <laughs> จำ
อยุธยาบ้านสวนริมน้ำ
อ๋อ อาหารอร่อยบรรยากาศดี
ใช่ใช่ใช่
ใช่ กลางคืนติดไฟเต็มเลย กลับบ้านแล้วนะคะ วันนี้แค่ขับรถมากินข้าวที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา แล้วเสร็จแล้วเราก็กลับบ้าน <laughs> วันนี้ร้านนี้แองจี้เป็นคนเลือก บรรยากาศดีมาก
เราควรเดินกลับทางไหนดีกว่า
เมื่อกี้เรามาทางไหน เมื่อกี้เรามาทางนู้น
ใช่เมื่อกี้มาทางนู้นนะทำไมพ่อเดิน
พูดถึงกลางคืนก็แอบวังเวงเล็กน้อย
เราเรียกสถาปัตยกรรมเข้ากับจังหวัดอยุธยา
เออใช่ มาเที่ยวอยุธยาเรานึกถึงอะไร นึกถึงอะไร นึกไม่ออก นึกถึงโรตีสายไหม
<laughs> อ๋อ
ใช่ปะ ของขึ้นชื่อจังหวัดอยุธยา
จี้ทำไมมะนาวหอม
ไหนมะนาว
จี้ทำมะนาวหอม
หอมไหมหอมไหม มันหอมที่ใบเหรอ
อันนี้เขาบอกว่าเป็นชื่อต้นมะนาวหอม ทำไมก็ไม่รู้ มันไม่หอมนี่
เอาไว้ให้เราดม
มันไม่มีกลิ่นนะ
หอม
กลับแล้ว เดี๋ยววันนี้เอา Accord กลับนะคะ พรุ่งนี้คุณลูกค้าที่สนใจแวะเข้ามาดู Accord ได้เลย เฮียยังไม่บอกเลยว่า Accord ขับดีเปล่า
หญ้าหนวดแมว
นี่อันนี้เหมือนแตงโมอ่ะ มันกินได้
เหมือนที่บ้านย่า มีต้นไม้แบบว่าพันธุ์ไทย
มะม่วงหาวมะนาวโฮ
อันนี้เป็นมะม่วงหาวมะนาวโหนะคะ เผื่อใครไม่รู้จัก
ชิมด้วย
นี่มะม่วงหาวมะนาวโห เผื่อใครไม่รู้จัก นี่
เคหลุดออกมาจาก
เค วันนี้ไปแล้ว
อืม
ลาก่อนเร็ว
โอเค
<laughs> บ๊ายบาย กลับบ้านแล้ว
ไอ้นั่นนี่คือสระว่ายน้ำหรือเปล่า?